วันนี้นะครับคือเราอะเห็นน้องเราคนหนึ่งอาแก้วแหละ
อืม
กำลังแบบว่าเป็นดาว TikTok รุ่นใหญ่แล้วก็สปอนเซอร์เข้าเอาจริงนะเยอะกว่าเราอีก
สุดยอด แล้วคอนเทนต์น่าสนใจที่สุด
ใช่คอนเทนต์มันแบบว่า
อืม
ด้วยรูปลักษณ์ของน้องด้วยวิธีการนำเสนอและด้วย
เข้าใจง่ายสั้นๆ
แล้วก็วิธีการกินอาหารมันกินน่าอร่อยเว้ยอะไรเงี้ย
กินได้อร่อยแล้วกินได้แบบพูดภายใน สามสี่ ประโยคเนี่ย มันทำได้น้อย
ผมเลยมองว่า
อืม
เรามีโน้ตฮาวอยู่แล้วคนที่มีความรู้ประสบการณ์อยู่แล้วในการเป็นดาว
อืม อืม
TikTok ต้องไปดู สวัสดีครับคุณแก้วครับผม
แก้วเซอร์ไพรส์
สวัสดีครับ
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
เซอร์ไพร
Oh my god
ส์
ก็ใส่ออสการ์เข้าเลยนะฮะ acting acting นี้คือต้องออสการ์แล้ว
เขาบอกว่าบริษัทนี้แม่งเล่นไม่เนียนสักคน รอบที่แล้วมันก็นอนอยู่แต่พกไมค์ใส่แจ็คเก็ต
เออ
รอบนี้
ก็นั่งติดไมค์เนี่ยนั่งดูเวฟเสียง
นี่นั่งดู นั่งดิไปเหมือนกัน
ทุกอย่างที่ผมนี่คือดาว
เนี่ย
TikTok ยุคใหม่
อืม
เวลาเราเราถ่ายงานกันอยู่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาก็คือว่าถ่ายตัวเองกินข้าวแล้วก็ถ่ายพูดคนเดียวแล้วก็สุดท้ายคือตอนเย็นหลังจากเราเลิกงานปุ๊บ
เออ
อืม
เราเห็นคลิปของเขาเว้ย
รวดเร็ว
ใช่
ใช่
ต่อเนื่อง
แล้วผมก็งงว่า
เอาเวลาไหนไปทำ
ใช่ทำยังไงวะให้มันดูเร็วมันดูง่าย
อืม แต่งานแทททูรอก่อนนะพี่แทททูรอก่อนนะพี่แต่ว่ามึงมีงานตัดของมึงออนทุกวัน
สอนพี่ๆหน่อยแล้วกันว่าเริ่มยังไงทำยังไงเวลาจะกินยังไงถ่ายยังไงพากย์เสียงยังไงอย่างเงี้ยได้ป่ะ
อืม
ได้ไม่แต่ว่าจริงๆเอาจริงมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ
มันมีแหละ
มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนก็กลับมาแค่นี้แหละเฮีย
มันง่ายมากจริง
เราว่ามันยากแก้วว่ามันง่ายเหรอ
ๆง่าย
เดี๋ยวมึงต้องทำตามที่เขาทำเลย
ใช่แล้วมึงทำได้ไหมล่ะ
ผมทำอยู่แล้วแต่ว่าเราจะทำลง
เออ
Tattoo Colour TikTok ทำสองคนให้มันดังเว้ยเออ Tattoo Colour TikTok เราไปดูกัน
มาตอนนี้ก็คือเรามีอาหารมาแล้วไม่ได้เซตมาเลยนะ
ไม่ไม่ได้เตรียมมาล่วงหน้าเลยเนี่ยเพิ่งรู้
ขอร้องพูดความจริงเถอะเตรียมมา แต่ว่าอย่างน้อยก็อยากได้ความรู้ไง
อ๋อ
อืมก็อย่างแรกที่ผมเห็นเลยนะต้องจัดอย่างนี้ก่อนไหม
อ่ะ
หนูหนูซัดเลยเหรอ
ใช่
แล้วทำไมวันนี้ถึงจัดแบบนี้
เอาก็แบ่งกัน
มึงไม่อยากให้พวกกูดังเท่ามึงเหรอหรือยังไงหรือมึงกูพวกกูแย่งงานมึงหรือยังไง
อ๋อมันบอกว่าน้องไม่เรียวน้องจัดสวยงาม
เออไม่ก็กูถามว่าปกติมึงจัดไหมแต่ทำไมเทปพวกกูมึงจัด
ไม่ได้จัด
อ่ะงั้นเลิกแล้ว
เออ
เราเป็นนักเรียนก็ต้องเคารพเขาหน่อยสิเฮีย
ก็แบบให้พี่กินเพราะว่านี่เราไม่รู้ว่าทุกคนอาจไม่รู้ว่าเรากินอะไรถ้ามีสปอนเซอร์เข้าเราก็จะได้เห็นว่ากล่องจริงๆเป็นยังไง
อ่า
อ๋อแต่เราก็ไม่เราเลยไม่ให้กล่องโชว์นั่นแหละ
ใช่
เวลาแก้วทำงานแก้วทำยังไง
คลิปของเราที่เราทำอ่ะเราจะเป็นการถ่ายว่าวันหนึ่งเรากินอะไรบ้าง
แก้วใบใหญ่วันนี้กินอะไรดี
อืม
แก้วไปอยากกินอะไรวันนี้
อ่าโอเค
อ๋อ
สมมุติว่าอ่ะเราจะกินข้าวใช่ไหมเราก็เริ่มถ่ายจากภาพอาหารก่อนเวลาเราถ่ายอาหารใช่ป่ะเราก็จะเผื่อเฟรมที่เราสามารถเลือกรูปเนี้ยเลือกไปเป็นปก
ครับผม
cover คลิปเราได้ด้วยเราต้องเลือกที่มันรู้สึกว่าเรามันสวยสมมติว่าเป็นพิซซ่าชิ้นใหญ่ๆเออแบบโอ้โห
ควรอยู่กับหน้าป่ะ
อะไรอ่ะ
อ้าวสมมติว่าเรากินขนมจีนอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอาขนมจีนมาถ่ายหรอกอย่างขนมจีนต้องแบบโชว์ตอนกินเส้นยาวๆ
อ่าโอเคเข้าใจแล้วโน้ตฮาวคือว่านมจีนคือความน่ากินมันไม่ได้อยู่ที่
อะไรอย่างงี้
presentation อยู่ที่การกิน
อ่า ใช่ซูเส้นอะไรอย่างงี้
อ่าแต่คือว่าอาหารที่มันดูจัดแล้วมันดูสวย
เออก็แบบเออ
ควรจะมาเสิร์ฟใส่หน้าบ้างอะไรบ้าง
ใช่ อะไรประมาณนั้น
เออผมว่า พอมัน
มึงรอไหมมึงควรรอก่อนเนี่ยมึงก็ให้กูไปตบอีกแล้วกูเป็นคนแย่อีกแล้วอ่ะต่อดีกว่าแล้วเวลาตัดยังไงเรียบเรียงยังไง
คือเราต้องคิดก่อนว่าอาหารหนึ่งจานเนี่ยเราสามารถเห็นภาพอะไรให้ดูน่ากินได้บ้าง สมมุติว่ามันมีเบคอนอยู่ เนี่ยเราก็จะต้องถ่ายเพิ่มขึ้นมาให้เห็นว่าเอ้ยเนี่ยมันมีน่ากินนะเนี่ยอย่างเงี้ยหรอไหมคือเนี่ยมันซุกอยู่แรกไม่เห็นฮะอ่า
อ๋อ ส่วนผสมที่ต้องว้าวแน่ๆถ้าเห็น
เอออย่างงี้
อืม
ลำดับเรื่องยังไงวันนี้แก้วไปอยากกินอะไรดีใช่ไหมก็
เออ
มีนู่นมีนี่นะคะตึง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 แล้วมัน
มันก็มีเนี่ยจ้วงแทงยกจ้วงแทงยกไง
มันมันคมนะ ไม่ต้องสอบอะไรนะสอนกูคนเดียวกูอยากรู้มันจะได้ไหม ทีเด็ดของแก้วผมว่ามันพากสนุกเว้ย
ภาคสนุกแล้วรู้เรื่องเลยอืม
เอางี้แล้วกันผมอยากเรียนรู้แล้ว
ครับ
เออ
คุณทำให้ดูเลย
เมื่อกี้เราถ่ายอาหารแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรแล้วก็กดกล้องหน้า
โอ้โหไก่กรอบหน้าสัตว์
อื มเราไปเฟนกับน้องนะมันรีวิวร้านบางร้านอ่ะกูอยากไปกินนะเพราะท่าแดกแม่งอ่ะ
อืม อืม
เนี่ยมันมี
อ๋อไม่เล่นเล่นหูเล่นตาเล่นหูเล่นตา
เหลือกตาด้วย
โอ้โห
ใช่กินแล้วต้องพยายามสีหน้านิดนึง
อืมนี่แอบเห็นไหมแอบเจอเคล็ดลับแล้วเออคุณซ้อมดิคุณซ้อมดิ
กินไก่เป็นน่องยังไงให้น่ากิน
ต้องใช้มือ
อืม
ใช่เราต้องใช้มือแล้วก็โชว์ไก่ก่อนก็ได้แล้วก็ทำดอกแดกดอกแดก
เท่านั้น อ่าล่ะดักแดกไอ้สัส
แล้วก็หาด้านที่สวยงามอยู่ด้านนอก
อ่าด้านสวยต้องออกคุณเพิ่งรู้ใครบอกว่ามันง่ายไม่ง่ายนะครับมันละเอียดอ่อนนะฮะ
อยู่ที่เซนส์ของคนทำนะ
เนาะ
ปกติเรากินเส้นอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายอย่างนี้เลย
อืม
นี่อย่างเงี้ย
ให้มันดูแบบว่าน่ากินโอ
แล้วก็
้
อ๋อ
อืมแล้วดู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 
มันรายระเบียบมันดูน่าสนใจในกล้องใช่ป่ะ
อืมเบคอนเนี่ยเราต้องกินแยกให้ทุกคนเห็นว่าเรากินเบคอน
หนาม
เมื่อกี้คือตัดเสร็จแล้ว
อ่
อ่า
ด้วยความรวดเร็วอ๋อแล้วเราก็จะเอาภาพการกินของเราหนึ่งช็อตเนี่ยมาไว้ข้างหน้าเพื่อเอามาใส่เพื่อพูดประโยคว่าแก้วใบใหญ่กินอะไรวันนี้แต่เป็นภาพเรากินโชว์ช็อตแรกที่เลือกออกมาเปิดเนี่ยจะต้องเป็นช็อตที่เรารู้สึกว่าเรากินแล้วมันน่ากินแล้วก็เลือกช็อตนั้นมาเป็นช็อตแรก
า
โอเค
เพราะว่าอันนี้เป็นความรู้ถ้าสมมติว่าคนปัดมาเจอคลิปเราแล้วดูคลิปเราสามวิเนี่ยมันถึงจะเริ่มนับว่าคลิปนั้นจะเป็นยอดวิว
การที่ว่าทำให้ดูน่ากินสามวิเป็นไม่ได้ที่คนจะดูต่อ
ใช่คนจะหยุดดูแบบไม่เลื่อนเราไปทีนี้เราก็จะพากใช่ไหมแก้วใบใหญ่กินอะไรวันนี้เรา เราจะ
มึงมึงอย่ากลัวนะไอ้เหี้ยเนี่ยมารผจญนะเนี่ยคนเขาจะบวชไม่ได้บวชนะมึงอ่ะ
เรา คลิปนี้จะมากินข้าวกับพี่ดิมพี่รัฐกันจ้าสั่งไก่ทอดมากินกันจ้าน่ากินมากเลยอันนี้เป็นไก่สะโพกนะทุกคนนี่เรียกว่า
อืมพูดชื่อชนิดมันหน่อย
อ่าเราว่า
กับอาหารที่แปลกตา
แล้วก็เป็นคำว่าทุกคน
เขาว่าทุกคนดีมันดูหมู่หมวดถ้าสมมติถ้าเกิดเราเราเลือกใช้คำผิดเช่นเช่นว่าเออสั่งสะโพกมากินน้ำนึกบางคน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  อู้น่ากินไหมครับ อืม มาดูม้วนเส้นเข้าไปใกล้กล้อง
โห
อืม
รัตซี่กินอะไรวันนี้ อ๋อแน่นอนครับมันคือไก่ทอดครับพร้อมกับเส้นอุด้งโอ้โหน่าอร่อยมากเลยนะครับครับผมเคี้ยวไปหนึ่งกลับอือหืออย่าบอกนะอย่าบอกนะมันจะปีนข้างบนอย่าบอกนะข้างบนอย่าอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาไอ้ข้างจัดข้างจัดไอ้นี่มันเปรี้ยวจริงไว้ของจริงว่ะบอกเลยของจริงแต่ว่ายังมีเส้นนะครับกินเข้าไปกินเข้าไปอย่าบอกนะต่อไปมีหมา นั่นไงมีหมาจริงด้วยเชื่อแต่ว่าเราไม่ให้น้องกินนะครับกินไม่ได้มันเค็มไปหน่อย
ไข่ไม่ทอดไก่ทอด ไก่ทอดสุดมันเออสุดยอดเลยอ่ะโอ้กินแล้วอร่อย เฮ้ยมึงมึงเคยกินไก่ทอดปะวะเฮ้ยไก่ทอดอร่อยเลยเฮีย เฮ้ยไก่ทอดอร่อยสุดอะเฮ้ยจริงเปล่า
ไก่ไก่ทอดไข่ไม่ทอดไก่ทอดเหงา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 
เมื่อกี้เราสองคนได้พยายามทำเป็นดาว TikTok อยู่
เราสองคนฝึกการเป็นดาว TikTok สายทานสายกินอ่าทุลักทุเลเพราะว่าพลังของการพากย์มีผลเยอะมากเลยนะ
อืม ถ้าให้มองนะก็มีประเด็นที่ว่ามีการพากย์ด้วย sense ในการนำเสนอในการกินวิธีการกินให้อร่อยแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
ความสนุกแบบนั้น
โอเคครับขอบคุณแก้วใบใหญ่ด้วยนะครับติดตามได้คุณแก้วก็ลูกค้าเข้าเยอะแยะอยู่แล้วเป็น
ไม่เยอะไม่เยอะค่ะลูกค้าเข้าได้
ไม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Tattoo Colour ที วี นะคะ แล้วก็ฝากไปติดตามแก้วใบใหญ่ด้วยนะคะ ในทุกช่องทางค่ะ TikTok IG แล้วก็มี YouTube ด้วยค่ะ
อู้คุณรักครับฝากหน่อยเร็วเอาเสียงอ่างเถิดเทิง
เอาเสียงกูนี่แหละ
โอเค
ทุกคนขอบคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามว่านไปนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ
อ่า นี่แหละเสียงเราไพเราะที่สุดแล้วคุณมีแต่คนชอบเสียงคุณแบบเสียงพี่รัฐนุ่ม
โอเคครับผม